อยากมี Galaxy เอ ไอ ใช้ก่อนใคร จอง Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เลย
ฉันสงสัยว่า คนที่จ้างคนมาล่มเรือหล่อน จะเป็นแม่ดอกแก้ว จับคนรับจ้างก็ต้องจับคนจ้างวานด้วยใช่หรือไม่
จริงจังเรื่องรสชาติขนาดนี้
ต้องเลเลย
หอมมันเข้มข้นถึงรสไข่เค็ม กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง เลตัวจริงเรื่องรสชาติ
ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็ค หอมกำลังโดน คั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
ข่าวสามมิติคืนนี้ติดตามผลกระทบฝั่งเมียนมาหลังไทยตัดไฟฟ้าที่ขายข้ามฝั่งไปยังพื้นที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ความเคลื่อนไหวภาคประชาสังคมต่อกรณีเอกชนฟ้องกรรมการกสทช.ที่ทำหน้าที่ปกป้องสิทธิผู้บริโภคปปช.รายงานความคืบหน้าคดีอดีตพรรคก้าวไกลและคดีทักษิณรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามากดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันตอนนี้เสียวฟันก็ลดลงแถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกันที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยครับเทพจริงเทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้ายจะทำให้ผมขาดร่วงแต่ย่าไม่กลัวเพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามินสามเท่าเพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลงสิบเท่าผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัวช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
สาวๆ รู้ไหมไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างเราทำให้ผิวเสี่ยง
ยู วี Defender Invisible Resist จาก L'Oreal Paris เนื้อบางเบา เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ช่วยป้องกันจุดด่างดำจากแดดและริ้วรอย ลองดูว่าผิวจะเป็นอย่างไรหากไม่ใช้กันแดด ยู วี Defender จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร